อากาศ สิบหก องศานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไม่ได้นำมานะคะ เราก็สามารถมาเช่าได้ฟุ้งฟิงวิ้งว้าว น่ารักมากเลย เนี่ยค่ะ อาการ full bloom มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีความเขียวแล้วก็ทางเดินมันจะเป็นเนินนะคะ อุ๊ย เขาวงกตจริงๆด้วย Living Stone Daisy นะคะ ซึ่งเขาจะบานประมาณเดือนไม้ที่วิ้งว้าวมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ สาวแซ่บไม่เคยเห็นเลย
เขามีดอกไม้นานาชนิดชมได้ตลอดทั้งปี
ทะเลค่ะ แล้วก็มีต้นซากุระนะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของจุดชมวิวที่
Good morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิวจากโรงแรมที่สาวแซ่บพักนะคะ มาตามสัญญาก็เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตรงนู้นนะที่สุดลูกหูลูกตานะคะ ก็เป็นวิวทะเลค่ะ นี่นะคะ ก็เมืองฮากาตะเนี่ยกับทะเลเขาอยู่ใกล้กันมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเรือไปกันนะคะ นี่ก็เป็นเช้าวันที่สามแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าลิฟต์นะ ตกแต่งสวยงามมากเลยอะค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณทางเดินไปห้องอาหารเช้านะคะ บิวมากเลยอะ แต่วิวสวยมากๆ นี่ก็เป็นครัวเปิดนะคะ โอ้ เชฟเขาทำตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารนะคะ ที่สาวแซ่บไปตักมานะ เนื่องจากที่นี่เขาเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์เนาะ แล้วก็มันไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งนะคะ มีสลัด มีโยเกิร์ต ชากาแฟนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารท้องถิ่นก็คือมีเมนไทโกะ แล้วก็ข้าวนะคะ อันนี้เป็น French toast น่ากินมาก ส่วนอันนี้เป็นไข่เราก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ก็สั่งออมเล็ตมา ส่วนบรรยากาศนะคะ เขาก็จะให้นั่งแบบห่างๆกันนะคะ โต๊ะละหนึ่ง โต๊ะละสอง อันนี้ก็เป็นห้องกว้างๆเนาะ ส่วนโซนบุฟเฟ่ก็จะอยู่โซนของนั้น ก็เป็นสาวแซ่บเองค่ะ เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจอีกมากมาย เดี๋ยวตามไปชมค่ะว่าสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ สาวแซ่บก็อยู่บริเวณเมโนะฮามะเฟอร์รี่ Passenger Terminal นะคะ เพราะว่าเราจะข้ามเรือไปกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่จุดซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นเรือข้ามไปที่โนโกชิมะกันนะคะ ผู้ใหญ่ สี่ร้อยหกสิบ เยน แล้วก็เด็ก สองร้อยสี่สิบ เยนนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามแล้วนะคะ จะแซ่บให้ดูอากาศนะ อากาศ สิบหก องศานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองฟุกุโอกะชิค่ะ ซึ่งเรากำลังจะนั่งเรือนะคะ ข้ามไปที่โนโกชิมะนะ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือของเอ่อฟุกุโอกะนะคะ ที่เกาะนี้เนี่ยได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นเกาะแห่งดอกไม้นะ แล้วก็วันนี้เราตั้งใจว่าจะไปดูซากุระกับทะเล ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม
เดี๋ยวตามสาวแซ่บไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่นั่งรอสำหรับขึ้นเฟอร์รี่นะอุ้ยเราก็จะได้เห็น Ferris wheel ที่อยู่ข้างๆนะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือสวยงาม ตรงนั้นเป็นห้างอะไรก็ไม่รู้ แต่แบบดูน่าสนใจมากเลยอะ่ะ มันมีความแบบวิงวาวนิดนึงนะคะ อันนี้สาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราก็จะไปที่โนโกชิมะ Island นะคะอันนี้ก็เป็นเกาะของจังหวัดฟุกุโอกะนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ จากฮากาตะเบย์เนี่ยข้ามไปที่เกาะนี้เนาะ บนเกาะก็จะมีแบบสิ่งที่น่าสนใจมากมายทั้งพิพิธภัณฑ์ศาลเจ้านะคะ มีเอ่อ tower ด้วยเอาไว้แบบชมวิวเนาะโนโกชิมะ Island Observatory แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็สามารถเล่นทะเลได้ด้วย แต่วันนี้เราก็จะไปชมดอกไม้นะคะ ที่โนโกชิมะ Island Park นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีactivity ต่างๆ มากมายที่แบบดูน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างที่สาวแซบเกริ่นไปนะคะเกาะนี้ก็เป็นเกาะแห่งดอกไม้เนาะ ในแต่ละเดือนเขาก็จะมีดอกไม้ให้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็น daffodil camellia poppy canola เอ่อซากุระ azalea นะคะ มีไฮเดรนเยีย marigold sunflower cosmos เรียกได้ว่าตลอดทั้งปีสามารถไปชมความงามได้นะคะ ก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวสาวแซ่บไม่เคยไปนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปพร้อมกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตั๋วเฟอร์รี่นะคะ ไปกลับ สี่ร้อยหกสิบ เยน เขาก็จะให้เรามา สอง ใบนะ ก็อย่าทำหาย แต่ถ้าใครจะไปอย่างเดียวไม่กลับก็ สองร้อยสามสิบ นะคะ เราสามารถนำรถยนต์ขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปได้นะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของรถนะ ถ้าเป็นรถตู้หรือว่าแท็กซี่จัมโบ้เนี่ยก็ หกพัน เยน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นเรือนะคะ เจ้าหน้าที่ปั๊มตั๋วแล้วเรียบร้อยต้องเก็บตั๋วดีๆ อย่าให้หาย แล้วก็มีเรือเข้าท่านะคะ เนี่ยเราก็จะได้เห็นรถที่ลงจากเรือนะ อันนี้เราสวนทางกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมายืนรอตรงนี้ เพื่อที่จะให้รถที่อยู่บนเรือเขาไปก่อนนะคะ ส่วนรถที่รอขึ้นก็รอรออยู่ตรงนู้น อ่า นี่นะคะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยานนะคะ แล้วส่วนด้านนั้นนะคะ ขวามือก็คือเป็นรถยนต์ที่รอจะขึ้นนะคะ เรามักจะเห็นรถแบบนี้ที่ตลาดปลาซึกิจินะคะ แล้วรถตามไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ
อ๋อ แล้วก็ที่นั่งเป็นแบบนี้นี่เอง มีทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เห็นวิว โอ้วิ่งมามาก อันนี้เขาก็มีมาตรการป้องกันหลายสิ่งอย่างนะคะ สวมหน้ากากอนามัย มีวิธีสวมชูชีพ แล้วก็มีถังดับเพลิงด้วย เรียกได้ว่าระบบ safety ดีงาม นี่นะคะ บรรดารถนะคะ ก็เข้ามาจอดบนเรือเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คนขับก็ประจำอยู่บนรถนะคะ บางทีรถโดยสารคันไหนที่แบบมีผู้โดยสารมาด้วยนะคะ บางทีเขาก็ไม่ลงนะคะ ก็นั่งอยู่คู่กับคนขับไปด้วย ก็มีสองชั้นสามชั้นนะคะ เด็กๆก็สนุกสนาน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ กำลังเดินลงเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ ที่ เราเช่ามานะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโนโกชิมะไอแลนด์พาร์คนะคะ นี่นะคะ ตรงบริเวณทางเข้าอะค่ะ เขาจะมีร่มเจ็ดสีนะคะ ซึ่งเราสามารถยืมได้นะ เอาไว้ เวลาที่ฝนตกหรือใช้เป็น prop สำหรับถ่ายรูปก็ได้นะคะ นี่นะคะ เขาใส่ใจดีงามมากเลย มีแอลกอฮอล์นะ มาตั้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกัน อ๋อ อันนี้นะคะ เขาก็จะมี pamphlet ให้ด้วยนะว่าเป็นแผนที่ เพราะเนื่องจากที่เนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ มีภาษาอังกฤษเพื่อนๆมาเที่ยวได้สบายใจเลยจ้า ส่วนนี้นะคะก็เป็นรอบรถบัสเนาะ เวลาเรา เอ่อไปหรือกลับนะคะ ท่าเรือ นี่ก็เป็น ที่เช่ารถเข็นนะคะ เผื่อใครไม่มี ไม่ได้นำมานะคะ เราก็สามารถมาเช่าได้ หนึ่งวันสามร้อยเยนค่ะ โอ้เช่ารถอันนี้ก็ได้นะคะ สำหรับผู้ใหญ่เนาะ บางที เดินไม่ไหวนะคะ ก็สามารถมาเช่านี้ได้ค่ะ โอ้ อันนี้ ฟุ้งฟิ้งวิ้งว้าว น่ารักมากเลย เป็นต้นซากุระนะคะ ที่มากับรถกระบะ รถกระบะไหมเอ่ย กระบะของทิวลิปนะคะ สุดยอดสุดๆไปเลย โซนนี้ก็สวยงามนะคะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณของ โนโกโนชิมะนะคะ สวยงามมากๆเลยอ่ะ มีต้นซากุระแล้วก็ตรงนั้นคือเป็นวิวทะเลนะ เราอาจจะแบบหา feel หรือว่าบรรยากาศแบบนี้ได้ไม่ง่ายไม่ง่ายนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะมีไม่กี่ที่นะ แล้วก็ที่นี่เป็นเป็น park สวนดอกไม้เนาะ เดี๋ยวตามไปเที่ยวกัน ที่สวนนี้นะคะ นอกจากว่าเขาจะเป็นที่ชมดอกไม้ที่เราสามารถชมได้ตลอดทั้งปีแล้วนะคะ เขายังมีกิจกรรมให้เรามาทำเยอะแยะมากมายนะ มีสวนสัตว์ย่อมๆด้วยนะคะ มี activity แบบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวจะให้ดู ก็หนุ่มสาวญี่ปุ่นนะคะ เขาก็มาทำกิจกรรมตีบอล อารมณ์ตีคลีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ทางเดินไปนะคะ นี่ก็จะเต็มไปด้วยต้นสนแม้อันนี้ เหมือน
ชอบเรียกว่าดินแดน Alice in Wonderland
อ๋อ มันมีความคล้าย
มันจะมีตรงนู้นไปอีกมันจะเป็นป่า
อ๋อ มันมีความคล้าย
Wonderland กัน
เข้าเขาวงกตใช่ไหมคะ มันจะมีความเขาวงกตจริงๆสาวซับอยากอยู่ในนี้บ้าง เนี่ยมันก็จะมีความเขียวแล้วก็ทางเดินมันจะเป็นเนินนะคะ ไปข้างล่าง Wonderland มาก ฟีตอนเดินลงไม่เท่าไหร่นะ ตอนเดินขึ้นนี่สิ ตรงนี้สวยจัง อันนี้นะคะ เขาก็เรียกว่ากราวกอล์ฟนะคะ เราก็นึกว่าแบบตีลูกอะไร อ๋อ อันนี้สวยงามอ่ะ อุ๊ย เขาวงกตจริงๆด้วย ว้าวมากทุกคน หลงรักเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการปลูกดอกไม้อีกโซนหนึ่งนะคะ โซนนี้เขายังไม่บานแต่ว่าซากุระมาแล้วทุกคนสวยงามมาก นี่เรามาที่เกาะแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวสาวจะเปิดอุณหภูมิให้เพื่อนๆดูเด้อ นั่งเรือเฟอร์รี่อ่ะ ข้ามมาแค่แบบสิบนาทีเองนะ ไม่นานมาก อากาศ สิบแปด องศานะคะ ก็ไม่มีแดด ดอกสีเหลืองๆก็คือดอกดัฟโฟดิลนะ
ขอหยุดแวะถ่ายนิดนึงเงาได้นะคะ สีต้นไม้ได้ เหมือนอยู่ในโลกโลกนิยายจริงๆอะโซนนี้นะคะก็เป็นโซน Living Stone Daisy นะคะ ก็เป็นดอกเดซี่ชนิดหนึ่ง ซึ่งที่เรามาเนี่ยเขายังไม่ฟูลบูมเนาะ ก็จะบานประมาณเดือนห้านะคะ พฤษภาคม สวยงามมากเลยอะ ใช่ อารมณ์จะคล้ายๆคุณนายตื่นสาย จะบานสายนั่นเอง ใช่ ถ้ามีแดดมาเขาก็จะบานรับนะคะ colorful มาก
นี่นะคะ ทุ่งอันนี้ที่สาวแซ่บบอกนะคะ ก็คือเป็น Living Stone Daisy นะคะ ซึ่งเขาจะบานประมาณเดือนห้า ตอนนี้ก็เริ่มหุบๆแล้ว ถ้าในชื่อภาษาไทยก็น่าจะเป็นประมาณคุณนายตื่นสาย ถ้าวันที่มีแดดเขาก็จะบานนะคะ ตรงนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุด viewpoint ที่สวยงามมากๆ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็น ต้นซากุระนะคะ แล้วก็จะมีเกาะ นะคะ แล้วก็มีทะเล ซึ่งเป็นวิวที่หาชมได้ไม่ง่ายในญี่ปุ่นนะคะ ต้นซากุระกับทะเลหรือว่าสวนดอกไม้กับทะเล ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการปลูกดอกทานตะวันนะคะ ที่แปลงนี้ นี่แล้วเดี๋ยวสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปตรงโซนดอกไม้สีม่วงอ่ะ อันนี้สวยงามมากแล้วก็หาชมได้ยากเช่นเดียวกันนะคะ ตามไปเลย อันนี้ก็เป็นสวนนะคะ มูราสกินาโนะฮานะนะคะ เราเคยได้ยินแต่ดอกนาโนะฮานะที่เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ แต่ที่เนี่ย เป็นสีม่วงค่ะ ก็เป็นดอกไม้ที่วิ้งวาวมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ สาวแซ่บไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครั้งแรกนะคะ อยากไปอยู่ในเฟรมด้วย สวยงามมาก ประทับใจสวนนี้นะคะ คุ้มค่าการมาถ้ามาเที่ยวฟุกุโอกะ นั่งเรือมานิดเดียว ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีแล้วก็ต่อบัสมาถึงที่ park นี้เลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปีอย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะ แล้วก็ ไม่แพงทุกอย่างค่าเดินทาง ราคาน่ารัก และที่สำคัญถ้าเรามาในช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ เขาจะปลูก sunflower นะ ก็คือดอกทานตะวัน ทางสวนอนุญาตให้ตัดแล้วก็กลับไปได้คนละหนึ่งดอก เออ มันดีงามตรงนี้เนาะ ก็ถ้าหน้าร้อนไม่รู้จะเที่ยวที่ไหนก็มาที่นี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าสาวแซ่บจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ คือเราสามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะคะ ไปละเด้อ ด้านหลังก็คือเป็นต้นซากุระนะ แค่ตรงนี้ก็วิงวาวแล้วอะ สวยมากๆ แล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นทิวลิปนะคะ ที่เขาปลูก นี้เป็นซาสึมาอิโมะนะคะ มันหวานที่น้องเนสซื้อมานะคะ ด้วยคำโฆษณาของคุณยายบอกว่าอร่อยมากเลย สามร้อยเยนจ้า ตรงนี้สวยมากๆ เป็นญี่ปุ่นในยุโรปเลย
ยุโรปหรือญี่ปุ่น
เออ ยุโรปในญี่ปุ่น
เช้าเช้าพวกเราจะจูนไม่ค่อยทัน
สมองสมองไปแล้วค่ะ
ต้องใช้เวลา
ค่ะ ต้องถ่ายภาพด้วย ถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆนะคะ เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวชมในไลฟ์สดเนี่ย ภาพมันจะไม่ชัดเนาะ เราต้องเก็บ ให้เพื่อนๆได้ชมด้วย และยิ่งสวนนี้นะคะ โนโกจิมะ ไอแลนด์พาร์คเนี่ย เขามีดอกไม้นานาชนิดชมได้ตลอดทั้งปี งานเนาะเรามาแล้วไหนๆบางทีแบบเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาที่นี่บ่อยๆนะคะ เจอสิ่งสวยงามก็อยากจะรีบเก็บบันทึกความทรงจำเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ดูนะคะ วันนี้บ่นเยอะแล้วเดี๋ยวพูดถึงสวนหน่อยดีกว่า ส่วนนี้นะคะก็ตั้งอยู่บนเกาะชื่อว่าโนโกชิมะไอแลนด์นะคะ จาก ฮากาตะนะคะ ในเมืองเนี่ยมาสะดวกมากๆ ดอกพุ่มเตี้ยๆนะคะ ไว้ปลูกติดกับกระถางอะไรเงี้ย หยุดละสายตาไม่ได้เลยสวยจริงๆนี่นะคะ วิวด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นลานกว้างๆนะคะ ที่เขามาทำกิจกรรมกัน แล้วก็สามารถ มองเห็นเกาะนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงนั้นน่ะเหมือนมีศาลเจ้าเล็กๆเลยอ่ะ ที่หนุ่มสาวเขาเดินไปกันน่ะ น่าจะเป็นการขอพร something เนาะ บรรยากาศก็โรแมนติกมากๆเลยนะ ถ้าเราไปยืนอยู่หลังกิ่งซากุระแล้วถ่ายรูปก็คงจะสวยนะเนี่ย ซากุระที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าโซเมอิโยชิโนะซากุระนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกเยอะที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ที่เขามีการพยากรณ์กันก็สายพันธุ์นี้ และที่เรากำลังเห็นช่อนี้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่อที่ full bloom นะ เนี่ยค่ะ อาการ full bloom มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เต็มกิ่ง เต็มมือ เป็นพุ่มๆนะคะ เนี่ยเรามาถ่ายเราก็ยืนถ่ายเฉยๆ นะคะ ก็เป็นมารยาทให้เขาร่วงเองตามธรรมชาติ เราไม่จับไม่ อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเด็กเล่นนะคะ มีจิโซซังด้วย เขาก็มีอุปกรณ์ให้เล่น อันนั้นเล่นฟรีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เป็นแบบเดินบนไม้ไผ่นะคะ อ๋อ สรุปไม่ฟรี หนึ่ง หนึ่งร้อยเยน สามสิบนาทีนะคะ เดินบน เดินบนไม้ไผ่นะ ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าทาเกะอุมะนะคะ ก็คือม้าไม้ไผ่ อันนี้น้องเน็ตเป็นผู้อธิบายนะคะ เพื่อนคิวชูของเรา เขามีน้ำอะไรนะ ลามูเนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเยน น้ำอะไรเนาะ มีตู้กดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารใช่ไหมคะน้องเน็ต
โซนร้านอาหารคาเฟ่อะไร
เป็นโซนร้านอาหาร เป็นโซนคาเฟ่นะคะ อันนี้ชื่อว่ายูเมจิ Coffee Shop นะคะ บางทีเราเดินมาเหนื่อยๆมันกว้างมากจริงๆสาวแซ่บเดินยังแบบว่าหอบฮู้ๆเลยนะ เราก็สามารถมาแวะได้ ตรงนี้เขาก็จะมีร้านขายของที่ระลึกนะคะ เป็นพวกเสื้อ เป็นพวกลูกบอล เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ flying ring อะ ที่โยนโยนเล่นกันนะคะ มีไปรษณีย์ด้วย คือตู้ไปรษณีย์นะ ก็จะมีความคลาสสิกนิดนึง นอกจากจะได้ชมสวนดอกไม้แล้วนะ ก็ยังมีบ้านเรือน เนี่ยสาวแซ่บเคยสังเกตนะ บ้านของภูมิภาคเนี้ยคิวชูนะคะ เขาจะมีหลังคาแบบสองชั้นนะ ทุกคนเห็นปะ แล้วก็ด้านในนะคะ เขาจะมีเตาค่ะ เอาไว้ทำอาหารหุงหาอาหารนะคะ ย่างปลา อ๋อ สาวแซ่บรู้แล้ว หลังคาที่มันสองชั้นน่ะ เพราะว่าควันมันจะลอย แล้วก็ออกมาจากข้างบน ส่วนด้านล่างก็คือเป็น playground เป็นที่ทำอะไรต่างๆ อันนี้เป็นเขาเป็นการจำลองบ้านโบราณนะคะ น่าจะเป็นโซน museum หรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนอันนี้เป็นร้านอาหารเดี๋ยวเรามาส่องนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้คืออุด้งนะ อุด้ง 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 นี่อุด้งนะคะ แล้วก็มีโนโกะอุด้งด้วย เป็น homemade นะคะ แต่เราน่าจะไม่ได้กินร้านนี้ ก็ส่องให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้เขาก็เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา น่าจะเป็น activity ให้คนแบบมา มาปั้น มาปั้น เอ่อ งานฝีมือนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้ เครื่องเคลือบพวกนี้ของคิวชูเขามีชื่อเสียงนะคะ ก็มีหลายๆชนิดเนี่ยส่งออกไปจีนด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาคอลเลกชันเครื่องเคลือบเครื่องปั้นต่างๆนะคะ สวยงามมากเลย ถ้าเราไม่ปั้นเองก็ซื้อกลับได้ อย่างอันนี้นะคะ เป็นถ้วยน้ำจิ้มเนาะ เป็นแจกันเล็กๆเนี่ย ถ้วยน้ำจิ้ม เก้าสิบ บาทนะคะ สามร้อยเยน น่ารัก ที่วางตะเกียบก็น่ารักนะคะ เป็นรูปถั่ว เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เก้าสิบ บาท อันนี้ก็ เก้าสิบ บาทเหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นแจกันกับถ้วย เอ่อ ถ้วยซุปเล็กๆ ถ้วยเทซอสอะไรเงี้ย ก็ ห้าร้อย เยนนะคะ ก็เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็เป็นที่ทำงานฝีมือนะคะ ปั้นหม้อนะคะ เดมิมัว <laughs> ทำไมนึกถึงเดมิมัว สิบห้า นาที ราคา สามพัน เยนเนาะ ถ้าจำไม่ผิด เขาเขียนเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มี activity ต่างๆ ระบายสีอะไรเงี้ย มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ มีกล่องข้าวไม้ขายด้วยนะคะ โอ้ อันนี้มีการวาดนะคะ เป็นลวดลายการ์ตูนต่างๆ อันนี้ไม่น่าจะผิดลิขสิทธิ์นะ <laughs> มองให้เป็นงานศิลปะ ส่วนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปยังร้านอาหารนะคะ ลอดใต้ซุ้มกันไปเลยค่ะ
เป็นสวนที่แบบเรียกว่าครบรสจริงๆนะคะ นี่นะคะ โนโกโนชิมะ ก็จะเป็นภาพสวนดอกไม้ในฤดูต่างๆนะคะ ทั้งไฮเดรนเยีย อาจิไซนะคะ เอ่อ ช่วงโคโยนี่ใบไม้เปลี่ยนสีก็สวย มี daffodil นะคะ เอ่อ narcissus นะคะ Japanese narcissus อันนี้เป็น sunflower แล้วก็มองเห็นเกาะนะคะ ก็ทุกฤดูสวยสดงดงาม นี่ก็เป็น รถบัสเห็นไหม ก็นั่งรถบัสไปเรือนะคะ เขาก็จะมีเวลาบอกนะคะ เที่ยวแรกตั้งแต่ แปดโมงยี่สิบสามนะคะ เที่ยวสุดท้าย หกโมงครึ่ง โอ้ ตรงนี้สวยงาม มีต้นซากุระ นี่ ร่วงด้วยนะคะ เป็นกลีบแบบปลิวๆ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรหุ่นไล่กา หุ่นไล่กาน่ารักมากเลยทุกคน หุ่นไล่กาฟุ้งฟิ้ง วาลาเบะนะคะ เฮโนเฮโนโมเฮ เพราะว่าคิ้วใช่ไหม หน้าหุ่นไล่กานะคะ แบบนี้ นี่แบบนี้เด้อ เขาเรียกว่าเฮ เฮโนเฮโนโมเฮ ก็คือเป็นตัวฮิรากานะเอามาเขียน น่ารักดีอ่ะ เรามักจะเห็นความ ความน่ารักตะมูตะมิก็ในญี่ปุ่นนะคะ สวยมาก คุ้มค่ากับการเดิน หนึ่งพันสองร้อย เยนเนี่ย ค่าเข้าสวนนะ สาวแซ่บว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากอ่ะ เพราะว่าเขามีครบนะ ครบรสทุกอย่าง ซากุระ เลฟซีด ทะเล มีเจ้าเด็กไปเดินข้างในนะคะ เราเห็นหัวแบบแวบๆ สวยงามมาก อยากจะค้างอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวแซ่บก็เดินอยู่บน ทุ่งนาโนะฮานะนะคะ ที่วิวด้านหน้า ที่วิวด้านหน้านะคะ เป็นทะเลค่ะ แล้วก็มีต้นซากุระนะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ จุดชมวิวที่สวนโนโกชิมะไอแลนด์พาร์คนะคะ เป็นวิวที่หาชมได้ไม่ง่ายนะ ในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่เราจะเห็นซากุระกับ ภูเขานะคะ แต่ครั้งนี้นะ เราจะได้เห็นทั้งนาโนฮานะซากุระ แล้วก็ทะเลไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นวิวที่อลังการงานสร้างวิ้งว้าวมากๆนะคะ คุ้มค่าแก่การมามากๆ จากฮากาตะนั่งเรือเฟอร์รี่ สิบ นาทีนะคะ ค่าเรือไปกลับ สี่ร้อยหกสิบ เยนนะคะ ค่าเข้าสวน หนึ่งพันสองร้อย เยน ก็จะได้ชมวิวพันล้านแบบนี้นะ ถ้านั่งเครื่องบินจากโตเกียวนะคะ มาลงที่สนามบินฮากาตะเนี่ย ก่อนที่จะลงนะ เราก็จะได้เห็นสวนนี้ด้วย ซึ่งอยู่บนเกาะโนโกจิมะนะคะ ไม่ไกลจากจังหวัดฟุกุโอกะ และเกาะก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดฟุกุโอกะด้วยค่ะ ถือว่าบรรลุแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้
ว่าต้องถ่ายรูปมุม
เนาะ
เพราะว่ามันจะเห็นซากุระ
ใช่ นี่นี่ตรงนี้สวย เพราะอันนี้จะได้เห็นเอ่อนาโนฮานะซากุระ เห็นทะเลแพรมๆนะคะ ที่มุมกล้อง ตอนนี้นะคะ เราก็มีพ็อปแล้วก็นางนางแบบนะคะ ก็คือน้องเน็ตนั่นเอง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอให้สาวแซ่บถ่ายรูปน้องเน็ตก่อนนะ เนี่ยลมที่บอกว่ายืมเขามาได้นะคะ
ที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ เขาก็มีไม้เท้านะ วางไว้ตามจุดให้ผู้ที่ต้องใช้ไม้เท้าคุณลุงคุณป้าเนี่ยสามารถมาหยิบใช้ได้ฟรีนะคะ ดีงามมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ บริเวณท่าเรือก็มีสินค้าท้องถิ่นนะคะ นี่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะ งานดีมีคุณภาพนะคะ คนรักถ้วยชามลำไหก็แวะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อไปเก็บเป็นคอลเลกชันกันได้นะคะ ก็ดีไซน์สวยงาม นี่นะคะ เราสามารถมาเช่าจักรยานนะคะ แล้วก็ปั่นเล่นได้นะ เขาก็จะมีราคาบอกเนาะ ก็ เอ่อราคาแบ่งตามชั่วโมงนะคะ ที่เช่าแล้วก็ประเภทของจักรยานนะ ดีเทลมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็โดยรวมท่านชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย กับ ห้าร้อย เยนนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ